สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการแถลงการเตรียมความพร้อมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กระทรวงศึกษาธิการเตรียมจัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และกิจกรรมการมอบโล่รางวัลและประกาศนียบัตรแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นและเด็กนำชื่อเสียงมาสู่ประเทศ พร้อมรับโอวาทจากนายกรัฐมนตรี ภายใต้แนวคิดเด็กไทยใจเป็นหนึ่ง โดยกระทรวงศึกษาธิการชวนเด็กๆมาพบกับความรู้ในด้านต่างๆที่จะทำให้เด็กและเยาวชน เป็นเด็กดีมีคุณภาพตามคำขวัญ รู้คิดรอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นการเสริมสร้างจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชน รู้รักสามัคคีทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศในด้านต่างๆ ตามหน้าที่ของพลเมือง จึงได้จัดกิจกรรมให้เด็กและเยาวชนที่มาร่วมงานได้สัมผัสประสบการณ์ความสุขและความประทับใจ ซึ่งมีบูธกิจกรรมจำนวน แปด บูธ ถ่ายทอดผ่านระบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom พร้อมลุ้นรับของขวัญและของรางวัลมากมาย อีกทั้งจะได้พบกับโชว์พิเศษจากศิลปินดารา โดยจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่า ในปีนี้กระทรวงศึกษาธิการได้ร่วมกิจกรรมจำนวน สอง กิจกรรมหลัก ประกอบด้วย หนึ่ง นำตัวแทนเด็กและเยาวชนดีเด่นและเด็กที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าเยี่ยมคารวะและรับโอวาทจากนายกรัฐมนตรีจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน พร้อมรับโล่จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นเด็กในเขตกรุงเทพมหานคร พร้อมทั้งมีการถ่ายทอดสดผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับเด็กและเยาวชนดีเด่นและเด็กที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศ ส่วนภูมิภาคได้มอบหมายสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดทุกจังหวัดจัดกิจกรรมการมอบโล่รางวัล โดยเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้มอบ ทั้งนี้ในการจัดกิจกรรมดังกล่าวให้เป็นไปตามมาตรการและข้อกำหนดของแต่ละพื้นที่ สอง การจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านออนไซต์ พื้นที่หอประชุมคุรุสภากระทรวงศึกษาธิการ เพิ่มช่องทางให้เด็กๆรับชม และลุ้นรับของรางวัลไปพร้อมกัน โดยการถ่ายทอดผ่านระบบออนไลน์ด้วยโปรแกรม Zoom และทาง Facebook สทสามร้อยหกสิบ องศา
ที่จะเข้าร่วมกิจกรรม วันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันอย่างทั่วถึง
ซึ่งปีนี้เนี่ยนะคะภายใต้สถานการณ์ที่แพร่ระบาดนะคะของโควิด สิบเก้า นะคะทำให้ ในทุกๆปีนั้นเนี่ยกระทรวงเองเนี่ยเราได้มีการจัดงานวันเด็กกันอย่างคึกครื้นและสดใสนะคะแต่เนื่องจากปีนี้นั้นก็เป็นอีกปีหนึ่งที่ ตอนแรกนั้นเราก็คาดหวังว่าเราจะได้มีการจัดได้เต็มรูปแบบขึ้นเพราะว่าขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัคซีนก็ดีนะคะในเรื่องของสถานการณ์ตัวเลขของของการติดเชื้อก็ดูเหมือนจะเบาคลายลงแต่สถานการณ์ขณะนี้ก็ดูอาจจะเป็นสถานการณ์หนึ่งที่เราทางรัฐบาลเองก็คงอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะทำให้มาตรการต่างๆในเรื่องของการจัดงานวันเด็กในปีนี้ก็จึงเป็นมาตรการที่เราคงต้องมีการเคร่งครัดแล้วก็อยู่ภายใต้ความปลอดภัยของน้องๆนะคะซึ่งในการวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะก็เพื่อที่จะเด็กๆและเยาวชนเนี่ยมีความ ยึดมั่นนะคะในในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของ เด็กและเยาวชนสนใจในการเลี้ยงดูสั่งสอนเยาวชนตลอดจนเด็กๆได้รู้จักหน้าที่ของตนนะคะอยู่ในระเบียบวินัยนะคะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังเป็นการสนับสนุนส่งเสริมให้เยาวชนมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ มีจิตใจที่อาสานะคะต้องเก่ง มีคุณต้องเก่งนะคะแล้วก็มีคุณภาพแล้วก็มีจริยธรรมแล้วก็มีจิตอาสาในการที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะทำงานซึ่งพวกเราเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะสร้างสรรค์แล้วก็รอยยิ้มแล้วก็สร้างความดีใจให้กับน้องๆเยาวชนให้ได้ ทั่วถึงให้ได้มากที่สุดภายใต้เงื่อนไขและข้อจำกัดที่เรามีอยู่นะคะ สุดท้ายนี้ก็คงจะ อยากให้เด็กๆเด็กๆนั้นก็ถือว่าเป็น เยาวชนนะคะที่มี เป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของประเทศนะคะกระทรวงศึกษาเองก็ได้ตระหนักแล้วก็ให้เล็งความสำคัญแล้วก็มุ่งเน้นที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาผ่านกระบวนการเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆนะคะให้ได้ตามเป้าหมายทุกที่ทุกเวลานะคะขณะเดียวกันในในสถานการณ์ที่เป็นวันเด็กแห่งนี้ก็อยากจะตั้งใจที่จะมอบความสุขและรอยยิ้มให้กับเด็กๆผ่านกิจกรรมต่างๆนะคะถึงแม้ว่าครั้งนี้จะไม่สามารถดำเนินการได้อย่างเต็มรูปแบบแต่กระทรวงเองก็ยัง ตั้งใจในการจะดำเนินงานอย่างเต็มที่นะคะส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเป็นเด็กไทยเป็นคนดีคนเก่งคุณภาพและที่สำคัญก็ ให้น้องๆมีความสุขในวัน เด็กแห่งชาตินี้ด้วยแล้วก็ภายใต้ความปลอดภัย ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ